หากคุณชอบเรื่องผี เราคือเพื่อนกัน ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ เรื่องของผี Ghost Story ก่อนจะรับชมรับฟัง ผมขอคนละ1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ ขอบคุณครับ เรื่องกระสือยายเนียม ยายเนียมเป็นหญิงชราที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆในชนบท เธอเป็นผู้หญิงที่อัธยาศัยดี และเป็นที่รักของเพื่อนบ้าน แต่เธอนั้นก็มีพฤติกรรมบางอย่างที่แปลกประหลาด เช่น เธอมักจะหายตัวไปในตอนกลางคืน และกลับมาในช่วงเช้ามืด ผู้คนในหมู่บ้านเริ่มสังเกตเห็นว่ามีแสงสว่างประหลาดเคลื่อนที่ไปมารอบๆหมู่บ้านในตอนกลางคืน และเริ่มมีข่าวลือว่า ยายเนียมนั้นอาจจะเป็นผีกระสือก็เป็นได้ วันหนึ่ง เด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าแดง ตัดสินใจที่จะพิสูจน์ความจริงว่า ยายเนียมนั้นเป็นผีกระสือจริงหรือไม่ เขาแอบตามยายเนียมไปในคืนหนึ่ง และพบว่า ยายเนียมนั้นเดินทางไปยังป่าหลังหมู่บ้าน พอเดินไปถึงในป่า นายแดงหลบอยู่หลังต้นไม้เพื่อดูพฤติกรรมของยายเนียม และในที่สุด นายแดงก็ได้เห็นยายเนียมถอดหัวออกจากร่างกาย เหลือเพียงหัวกับเครื่องใน ที่เรืองแสงบินได้ออกไปจากร่างกาย นายแดงถึงกับตกใจและรีบกลับบ้านไปเล่าให้เพื่อนบ้านฟัง ในวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านจึงพากันไปที่บ้านของยายเนียม และพบร่างที่ไร้หัวของเธอนอนอยู่บนเตียง พวกเขารู้ว่าในคืนต่อไป ยายเนียมจะต้องกลับมาหาตัวของเธอ ชาวบ้านจึงตัดสินใจที่จะกำจัดยายเนียมเพื่อปกป้องหมู่บ้าน เมื่อคืนต่อมา ยายเนียมกลับมาหาตัวของเธอ แต่ชาวบ้านได้เตรียมการไว้ พวกเขาเผาร่างของยายเนียม และทำให้เธอไม่สามารถกลับไปรวมกับหัวของเธอได้ ทำให้ยายเนียมกลายเป็นวิญญาณที่หลงทาง และหายไปในที่สุด และหลังจากที่ชาวบ้านสามารถกำจัดยายเนียม และให้เธอกลายเป็นวิญญาณที่หลงทางความสงบสุขนั้นก็ได้กลับคืนมาสู่หมู่บ้านอีกครั้ง แต่อย่างไรก็ตาม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ทิ้งร่องรอยความหวาดกลัวไว้ในใจของชาวบ้านบางคน บางครั้งนั้น พวกเขายังเล่าขานถึงเรื่องราวนี้ให้ลูกหลานฟัง เพื่อเป็นการเตือนใจและสร้างความระมัดระวัง เวลาผ่านไปหลายปี หมู่บ้านก็เติบโตขึ้น และพัฒนาไปตามยุคสมัยใหม่ เรื่องราวของยายเนียมกลายเป็นเพียงตำนานที่เล่าขานกันในวงสนทนา แต่บางคนยังเชื่อว่า วิญญาณของยายเนียมอาจยังคงหลงอยู่ในป่า และแสงสว่างประหลาดตอนกลางคืนที่เคยเห็นนั้น อาจเป็นวิญญาณของยายเนียมที่ยังคงวนเวียนอยู่ เด็กๆในหมู่บ้านมักจะถูกเตือนให้อยู่ในบ้านหลังพระอาทิตย์ตกดิน เพื่อหลีกเลี่ยงการพบเจอกับสิ่งลี้ลับ ชาวบ้านหลายคนยังคงมีการปฏิบัติพิธีกรรมเพื่อป้องกันผีและวิญญาณ เช่น การแขวนป้ายไม้ไผ่ที่มีคำสวดมนต์ การทำบุญและการกรวดน้ำให้กับวิญญาณที่ยังคงวนเวียนอยู่ แม้ว่าจะผ่านมาหลายปีแล้ว แต่ตำนานผีกระสือยายเนียมยังคงเป็นเรื่องที่สร้างความหวาดกลัว และความหลงใหลให้กับผู้คน ไม่ว่าจะเป็นการเล่าเรื่องราวนี้ในวงสนทนา หรือการสร้างละครภาพยนตร์ เรื่องราวของยายเนียมยังคงมีชีวิตและเป็นที่รู้จักในที่สังคมไทย ท้ายที่สุดแล้ว ตำนานผีกระสือยายเนียมไม่เพียงแต่เป็นเรื่องราวของความหวาดกลัว แต่ยังสะท้อนถึงความเชื่อในวิญญาณ และสิ่งลี้ลับ ที่ยังคงมีอิทธิพลในวัฒนธรรมไทย แม้ว่าเราจะอยู่ในยุคสมัยใหม่ ความเชื่อเหล่านี้ยังคงเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวัน และเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ส่งรุ่นต่อรุ่น ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องกระสือยายเนียม หากคุณชอบคลิปนี้ ผมขอ1ไลค์1หัวใจ1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้ากับผมแอดมินหนุ่มในเพจเรื่องของผี Ghost Story